มาแล้วครับคุณผู้ชมซื้อที่ดินแถมทองคำนะครับเพียงราคาตารางวาละ 2,900 บาทเท่านั้นที่ถมแล้วมีน้ำมีไฟแถมล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อยพร้อมสร้างบ้านได้ทันทีมีเพียง 9 แปลงเท่านั้น คุณผู้ชมท่านไหนที่มีงบหลักแสนนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้นะครับเริ่มต้นเพียงแปลงละ 230,000 บาทเท่านั้นตกตารางวาละ 2,900 เท่านั้นเองนะครับแปลงเล็กที่สุดนะครับ71 ตารางวาแล้วก็แปลงใหญ่ที่สุด160 ตารางวาที่ถมแล้วมีน้ำมีไฟนะครับสำหรับแปลงนี้นะฮะ ก็เป็นแปลงที่จัดสรรนะครับก็แบ่งแปลงไว้เรียบร้อยนะครับโฉนดทุกแปลงนะฮะเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับก็ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยนะครับเป็นรั้วลวดหนามนะครับคุณผู้ชม ในพื้นที่นะครับมีน้ำมีไฟฟ้าทุกอย่างครบคุณผู้ชมสามารถสร้างบ้านได้ทันทีนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นถนนลาดคอนกรีตนะครับซึ่งทุกๆแปลงนั้นจะติดกับถนนคอนกรีตในขณะเดียวกันนะครับตัวก่อนที่ถึงถนนคอนกรีตก็ยังมีคลองส่งน้ำนะครับซึ่งเวลาฤดูที่เขาเปิดน้ำมาใช้ในการเกษตรนะครับตรงนี้ก็จะมีน้ำหน้าบ้านด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถผ่านน้ำเข้ามาใช้ในแปลงได้นะครับ เหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัยนะครับหรือจะเป็นบ้านในวัยเกษียณบ้านสวนเกษตรนั้นเหมาะอีกเช่นกันนะครับไม่ต้องเสียเวลานะฮะในการที่จะซื้อที่แล้วก็ต้องมาถมเองนะครับที่นี่เขาถมไว้เสมอถนนนะฮะแล้วก็ถ้าซื้อเป็นแปลงย่อยๆนะครับก่อนวันที่10นี้นะฮะก็ได้แถมทอง1บาทนะครับถ้าซื้อเหมายกแปลงก็ได้แถมทอง10บาทเลยทีเดียวนะครับ รูปร่างของแปลงใหญ่นะครับจะหน้าตาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ซอยเป็นแปลงย่อยๆเอาไว้นะครับซื้อแปลงเดียวก็ได้หรือซื้อหลายแปลงก็เหมาะอีกเช่นกันนะครับ แปลงที่ติดถนน2ด้านก็จะเป็นแปลงหมายเลข9นะครับรอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะคุณผู้ชมคุณผู้ชมชอบบรรยากาศที่เงียบสงบนะฮะแปลงนี้เป็นแปลงที่แนะนำเลยนอกเหนือจากนั้นนะครับ ไม่เพียงแต่แปลงเราเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวเพื่อนบ้านนะครับอันนี้เราจะอยู่ช่วงท้ายหมู่บ้านนะฮะอันนี้เป็นชุมชนใหญ่นะคุณผู้ชมตลอดทางที่เข้ามาก็ จะเป็นถนน ลาดยางนะครับแล้วก็มีชุมชนตลอดทั้งแนวเลยนะฉะนั้นอยู่แล้วไม่เหงาแน่นอนนะครับ การใช้ชีวิตต่างๆนะครับถ้าหากเราจะเข้าไปในตัวเมืองลำปางนั้น ก็วิ่งถนนได้2สายนะครับจากตัวที่นะครับออกไปทางเส้นถนนหมายเลข11ก็ได้นะครับตรงนี้จะเชื่อมกับถนนเส้นเชียงใหม่ลำปางนะครับเราก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับเดินทางมาไม่ไกลนะครับก็จะถึงตัวสนามบินแล้วนะครับและอีกเส้นหนึ่งนะครับเราสามารถออกมาทางเส้นถนน หมายเลข1นะครับก็ เข้าในตัวเมืองลำปางได้เช่นกันนะครับการจับจ่ายใช้สอยต่างๆนะครับใกล้เคียงก็จะมีพวกตลาดต่างๆนะให้เราได้จับจ่ายใช้สอยเวลาที่อยู่ในบ้านนะครับ หรือถ้าจะต้องการที่จะเข้าไปในตัวโรงพยาบาลต่างๆนะครับก็มีนะตัวโรงพยาบาลลำปางนะครับจับจ่ายใช้สอยมีบิ๊กซีนะครับมี Global House Makro ต่างๆรวมถึงเซ็นทรัลลำปางด้วย นะครับถือว่าจากตัวบ้านมาที่นี่ครับประมาณ10กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ ด้วยราคาที่ไม่สูงมากนะคุณผู้ชมตารางวาละ 2,900 นะครับเราได้ที่ดินไปเลยนะฮะ มีเพื่อนบ้านนะครับที่นี่มีเพื่อนบ้านนะครับก็ลองโทรคุยกับทาง ฝั่งเจ้าของได้นะครับเรื่องของ รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากในคลิปนะครับส่วนเรื่องราคาต่างๆก็สามารถคุยกันได้นะครับ ที่ดินก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ โซนนี้นะครับถ้าหากเราจะสร้างบ้านนะครับก็สามารถสร้างบ้านได้ทั้งเป็นบ้านชั้นเดียวหรือบ้าน2ชั้นนะครับก็ได้นะฮะในส่วนของงานก่อสร้างต่างๆนะครับที่นี่เขารับเหมาด้วยนะครับรับเหมาก่อสร้างถ้าคุณผู้ชมอยากจะสร้างบ้านนะครับก็ติดต่อ กับทางเจ้าของได้นะครับ พวกรั้วต่างๆนะครับถ้าเกิดเราจะใช้เป็นรั้วลวดหนามตามที่เขามีนะครับการที่เราจะทำบ้านในเชิงเกษตรนะฮะรั้วแบบนี้เนี่ยเราแค่ปลูกแนวต้นไม้อาจจะเป็นต้นไทรเกาหลีนะครับก็จะสร้างเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็เป็นแนวรั้วให้เราได้นะครับหรือถ้าเราจะปรับเป็นรั้วปูนก็ว่ากันไปแต่จริงๆแล้วโซนนี้ขโมยขโจรไม่ค่อยมีนะครับเราก็ใช้รั้ว ปูนรั้วลวดหนามของเขานี่แหละเพราะว่าหลักๆแล้วเขาจะใช้ สว่านนะครับสำหรับเจาะนะเจาะลงไปแล้วก็ฝังตัวเสาลงไปนะครับแล้วมีหลายๆต้นหลายๆจุดนะครับที่เขาเทปูนเข้าไปด้วยนะครับฉะนั้นเสาแบบนี้นะครับเวลาเรา ล้อมรั้วแล้วแล้วก็เทปูนลงไปเนี่ย รั้วค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเราแค่ปลูกพวกไทรเกาหลีหรือต้นไม้ริมรั้วก็ได้พื้นที่สีเขียวแล้วนะครับตัวบ้านต่างๆนะครับก็มาดูกันเอานะว่าบ้านหลังเล็กหรือหลังใหญ่นะครับถ้าหลังใหญ่หน่อยก็ซื้อควบ 2-3 โฉนดก็ได้นะครับซึ่งที่นี่เขาเพิ่งเปิดขายนะตอนนี้คือเพิ่งเปิดสดๆเลยนะครับเพิ่งแบ่งแปลงเสร็จนะฮะโฉนดครุฑแดงโอนได้ทุกแปลงนะครับ เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับขับรถนะฮะดูตัวถนนทางเข้านะครับเป็นถนนลาดยางนะครับตั้งแต่บริเวณด้านหน้าของที่ดินนะครับยาวจรดตรงถนนใหญ่เส้นที่เป็นเชียงใหม่เชื่อมกับลำปางนะครับเส้นนี้ก็จะได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะว่าบรรยากาศที่เราขับรถออกไปนั้นเป็นยังไงนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับทุกๆมุมทุกจุดนั้นจะเป็นชุมชนนะครับฉะนั้นอยู่ที่นี่ไม่เปลี่ยวเลย ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับตรงนี้คือถนนสี่เลนเชียงใหม่ลำปางนะครับเข้าไปไม่ไกลนะฮะก็ฝากแปลงนี้ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับ